มาดูกันที่เรื่องราวของเอเชียนคัพนะครับเมื่อวานนี้ก็เดินทางไปถึงรอบรองชนะเลิศกันแล้วนะครับคู่แรกเนี่ยเกิดเซอร์ไพรส์ขึ้นนะครับเมื่อจอร์แดนเอาชนะเกาหลีใต้ที่เป็นเต็งสองของรายการไปอย่างเหลือเชื่อ
ครับ
ค่ะ
อืม
สองประตูต่อศูนย์นะครับชัยชนะในแมตช์นี้ทำให้จอร์แดนสร้างประวัติศาสตร์นะครับผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้เป็นเป็นครั้งแรกเลยนะที่ผ่านมาพวกเขาเนี่ยยังไม่เคยผ่านเข้ามาถึงในรอบชิงชนะเลิศผลงานดีที่สุดถ้าไม่นับในรอบนี้ก็คือเข้ารอบก่อนรองชนะเลิศ
อืม เหรอจอร์แดนเคยไปถึงตรงนั้นใช่ไหมนั่นคือไกลสุดละ
ใช่นะครับ ไกลสุดแล้วก็คือในปี
เออ
สองพันสี่ แล้วก็ปี สองพันสิบเอ็ด
อืม
นะครับดังนั้นเนี่ยการเข้ามาถึงในรอบรองชนะเลิศเมื่อวานเนี่ยก็ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์หน้าใหม่
อืม อืม
ของพวกเขาเหมือนกันเจอกับเกาหลีใต้ที่เป็นเต็งสองแล้วก็มีซูเปอร์สตาร์ดังมากมายนะครับอาทิซนฮึงมินนะครับ อีคังอินนะครับแล้วก็วังฮีชานนะครับแต่ละคนชื่อคุ้นหูทั้งนั้นเลยมีคิมมินแจอีกคนหนึ่งแต่ว่าคิมมินแจกองหลังดีกรี
อืม อืม
ทีมบาเยิร์นมิวนิกของ
บาเยิร์น
เกาหลีใต้เนี่ยเมื่อวานติดโทษแบนนะครับลงเล่นไม่ได้นะครับซึ่ง
อืม อ่า
พอเริ่มเกมมาเนี่ยนะฮะ ไปไปมากลายเป็นจอร์แดนที่บุกกระหน่ำใส่เกาหลีใต้นะเหมือนสภาพร่างกายดีกว่า
ค่ะ
โอ้
ดี
แล้ว
ดีกว่าตรงที่ว่าเกาหลีใต้เนี่ยนะฮะผ่านเกมหนักมาสองเกมในรอบสิบหกทีมแล้วก็รอบแปดทีม
อืม ใช่ยืดเยื้อ
แล้วดูสภาพพี่ซอนสิ
ซึ่ง
อืม
เออซอนมิงฮยองของเราเนี่ยดูเข่าให้ให้ย้อนดูภาพเมื่อสักครู่นี้ก็รอบ
อืม ใช่นะคือเกาหลีใต้เนี่ยต้องเล่นกับ
เนี่ย
ซาอุดิอาระเบียในรอบสิบหกทีมเนี่ยจนถึงดูจุดโทษนะครับ
อืม อืม
และในรอบแปดทีมต้องดวลกับออสเตรเลียหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีก่อนที่จะเบียดเอาชนะมาได้สองต่อหนึ่งเมื่อวานเนี่ยจอร์แดนสภาพร่างกายดูแล้วคึกกว่านะครับเกือบได้ประตูหลายครั้งหลายหนนะครับจาก
อืม
มูซาอัลทามารีนะแล้วก็ยาซานอัลไนมัตนะครับแต่ว่าโจฮยอนวูนายทวารเกาหลีใต้เนี่ยคนเนี้ยผมเชื่อว่าแฟนบอลน่าจะจำกันได้ดีคนที่ช่วยเซฟให้เกาหลีใต้ในฟุตบอลโลกปี
อืม
สองพันสิบแปดนะที่เอาชนะเยอรมันมาได้
อืมอืม
เมื่อวานนี้ก็โชว์ super save เป็นเป็นว่าเล่นเหมือนกันนะในครึ่งแรกเนี่ยส่วนในครึ่งแรกในช่วงท้ายเกาหลีใต้ก็เกือบได้ประตูเหมือนกันนะครับจากลูกโหม่งของอีเจซองแต่ว่าไปชนเสาอย่างน่าเสียดาย ในครึ่งหลังนะครับเกาหลีใต้เองยังคงเอ่อเขาเรียกว่ายังคงโดนจอร์แดน
ยังซึมซึมนะยังซึมแบบ
บดใส่อยู่เหมือนกัน ใช่นะครับยังไม่กระเตื้องขึ้นเท่าไหร่
เร่งไม่ขึ้น อืม
และมาผิดพลาดเองนะครับเมื่อเอ่อ ปาร์คยองวูนะครับไปจ่ายบอลพลาดนะ
อืม
พอจ่ายบอลพลาดเสร็จปุ๊บเนี่ยก็โดนลงโทษเลย
อ่า
อืม
นะฮะ
ก็เอาอะเอาตาอามารีก็โฉบ
โฉบแล้วก็แล้วก็เอาไนมัตก็เป็นเป็นคนที่ยิงเข้าไปเมื่อวานนะเอาไนมัตเล่นได้ดีมากกองหน้าตัวเป้านะครับ
เอาบอลไปได้ ใช่
หลังจากนั้นเนี่ยนะฮะเกาหลีใต้เองก็มีการแก้เกมนะครับถอยเอาอีคังอินนะครับจากริมเส้นมายืนเป็นมิดฟิลด์ตัวรับคือจุดเด่นของเขาเนี่ยนะฮะก็คือการจ่ายบอลแนวลึกก็แหละแต่การเล่นลักษณะอย่างนี้มันค่อนข้างเสี่ยง
อืม อืม
เพราะว่าอีคังอินเนี่ยจุดเด่นก็คือการจ่ายบอลก็จริงแต่ว่าการไล่บอลตรงกลางสนามเนี่ย เขาจะทำได้ไม่ดีพอ
อืม
อืม
จนกระทั่งโดนบีบจนเสียบอลจนได้นะครับแล้วก็กลายเป็นจอร์แดนที่มันได้ประตูที่สองนะครับจากมูซาอัลทามารีนะครับซึ่งอัลทามารีเนี่ยลูกแรกจ่ายนะ
อืม อืม
ลูกเนี้ยเขายิงเองนะครับแล้วก็ทำให้จอร์แดนนำห่าง
อืม
เป็นสองต่อศูนย์ในช่วงเวลาที่เหลือเกาหลีใต้ก็พยายามจะเร่งนะครับแต่ว่าเร่งไม่ได้นะฮะจบเกมก็แพ้ไป
อืม
นะครับจอดป้ายเพียงแค่รอบก่อนรอบรองชนะเลิศเท่านั้น
ไม่ ไม่มีโกงความตายแล้วนะ
แล้วหลาย
ใช่
สองรอบที่ผ่านมา
คนก็บอกว่าเนี่ยเพราะว่าคิมมินแจเนี่ยลงไม่ได้ไงเพราะติดโทษแบนสะสมใบเหลืองครบสองใบ
ไม่ได้เล่นไงอืม อ่า
ก็
ก็อาจจะเป็นหนึ่งรอยรั่วที่ทำให้ให้เกาหลีใต้ไม่ปึกอย่างที่ควรจะเป็นอืม
ก็มีผลเยอะ นะฮะพอไม่มีกิมมินแจมกลายเป็นว่ากองหลังยืนกันสเปซสปะยังไงก็ไม่ทราบนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับคู่เซนเตอร์แบ็กของเกาหลีใต้เมื่อวานเนี้ยก็มาจากสโมสรอุซันฮุนไดด้วยกันทั้งคู่นะ
อืม อืมอืม
อืม
นะฮะแต่พอ
รู้ใจกันมันอย่างดี
ใช่นะฮะแต่พอขึ้นมาเล่นในเกมระดับเนี้ยมันกลายเป็นว่ามันต้องมีคิมมินแจไงที่คอยเฝ้าแนวรับ
อืม
อืม
ก็ เพราะเมื่อวานนี้เกาหลีใต้เล่นไปเล่นมาเป็นรองจริงนะจอร์แดนก็ดูคึกคักกว่าเยอะก็ถ้ามีคิมินแจลงเนี่ยก็น่าจะเต็มกลืนน่ะเต็มกลืนไม่เอาอยู่หรือเปล่าไม่รู้นะแต่ว่าบอลมันทะลุมาตลอดเลยไงนะ
ครับ อืม
ก็สุดท้ายก็ตกรอบไปถ้าเกิดว่าเต็งหนึ่งตกรอบแปดทีมสุดท้ายเต็งสองตกรอบรองชนะเลิศ
ใช่
ตอนนี้ตัวเต็งเนี่ยไม่แน่ใจว่าเป็นอิหร่านหรือเปล่าแต่ว่าจอร์แดนเนี่ยเขาเหลืออีกด่านเดียวไงอิหร่านเขาเหลืออีกสองด่าน
คือตอนเนี้ย
อืม
ถูกไหม
อันดับตัวเต็งที่เขาออกมาจากต่างประเทศเนี่ยนะฮะ จอร์แดนเนี่ยเต็งสาม
อืม
เออนี่ขนาดเข้าไปชิงแล้วนะ
เหรอ
ใช่นี่ขนาดชิงแล้วนะฮะเต็งสามเป็นรองจากอิหร่านแล้วก็กาตาร์
อืม
อ่าถ้าพูดชื่อชั้นก่อนจะเริ่มทัวร์นาเมนต์อิหร่านเองก็เคยคว้าแชมป์มาแล้วกาตาร์เองก็เป็นแชมป์เก่าแถมเป็นเจ้าภาพด้วยเออ
ใช่ อืม
อืม
ก็ถ้ามองแล้วก็จอร์แดนยังไม่มีใครคิดว่ามันจะมาถึงได้ขนาดนี้
อืม
เออ
การเจอกับเกาหลีใต้อาจจะเป็นเพราะเกาหลีใต้เขากรอบหรือเปล่า
อืม
ครับ
ตอนนี้พี่พี่ดูอัตราล่าสุดเลยต่อเขาเขาปรับนิดนึงจอร์แดนเนี่ยพอเขาเข้าชิงเขาขึ้นมาเป็นเต็งสอง
อะไรอย่างเงี้ย ค่ะ อ่
เออ
นะแล้วก็กาตาร์เนี่ยเป็นเต็งสามแต่ว่าอยู่ในอยู่ในข่ายที่มัน
า
ใกล้เคียงกันนะเออ
มันไม่ห่างกันเยอะ แต่อิหร่านยังเป็นเต็งหนึ่งเป็นเต็งโอ้โหทีนี้เรียกว่าเต็งจ๋าเลยเนี่ยทั้งทั้งที่เขายังเหลือเกมวันนี้ด้วยนะ
ครับ ครับ ครับ
โอ้แต่อิหร่านก็เต็งจ๋าจริงๆแหละอิหร่านเนี่ยเขาเป็นแชมป์มาสองสมัยกาตาร์เนี่ย
ส สามแล้วนะ
เอออิหร่าน
สามสาม
สามสามสาม
สามสมัยขออภัยอิหร่านสามสมัยกาตาร์หนึ่ง
หกแปดเจ็ดสองเจ็ดหก
ใช่
สามสมัยซ้อนอะตอนนั้นอะ
ใช่ กาตาร์นี่หนึ่งแล้วก็จอร์แดนยังเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
ก็มันก็จะมีแชมป์สี่สมัยหรือไม่ก็แชมป์สมัยที่สอง
หรือว่าแชมป์ใหม่เลย
หรือไม่ก็ แชมป์หน้าใหม่
อืม
นะ
อืม
ซน ว่ายังไงบ้าง
เขาก็เศร้าเลยฮะ
น้ำตาซึมน่ะ
อืมโอ้เศร้าเขาก็หวังไว้เยอะนะ
นะฮะ ก็ ใช่นะฮะรู้สึกเสียใจมากนะครับหลังจากที่ทีมโสมขาวของเขานะต้องกระเด็นตกรอบรองชนะเลิศนะครับในเอเชียนคัพนะครับเขาก็บอกว่าไม่รู้จะพูดอะไรจริงๆผมขอโทษนะ นะฮะคือก็ทำเต็มที่แล้วนะครับเสียใจมากๆที่เกมมันจบลงแบบนี้โดยที่พวกเราไม่ได้ตั้งใจนะครับแล้วก็เอเชียนคัพในครั้งนี้เนี่ย
อืม
เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเป็นครั้งสุดท้ายของเขาหรือเปล่า
คือถ้าครั้งหน้าก็สามสิบห้าแล้วนะ
อืม
ใช่สามสิบห้านะต่อให้เล่นได้เนี่ยนะฮะสภาพร่างกายอาจจะไม่เหมือนเดิม
อืม
นะฮะก็ต้องร่วงโรยไปตามอายุไขนะครับเขาถึงผิดหวังแบบนี้นะฮะ เกาหลีใต้ก็ต้องบอกว่าบอลรายการนี้ไม่ค่อยถูกชะตามันจะไม่เหมือนเอเชียนเกมที่พวกเขาเนี่ยหลังๆมาผูกขาดกับการได้แชมป์นะ
อืม อ่าใช่
อืม
นะฮะ
ใช่
อืมนะฮะแต่พอเป็นเป็นบอลชุดใหญ่เอเชียนคัพเท่านั้นแหละนะฮะคือ มักจะผิดหวังตลอด
อืมอืม
นะฮะส่วนเจเกนคลิสมันย้ำนะครับว่าจะไม่ลาออกอย่างแน่นอน
อืม
นะฮะยังคง พยายามที่จะพัฒนา ทักษะของทีมชาติเกาหลีใต้ต่อไปนะครับซึ่งภารกิจของเขาก็คือหลังจากนี้ในการเจอกับทีมชาติไทยสองแมตช์นะครับ
อืม อืม
เล่นในบ้านก่อนนะครับในเดือนมีนาคมนะครับวันที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยอีกห้าวันก็คือวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมจะบุกมาเยือนเราบ้างนะครับที่ราชมังคลากีฬาสถาน
อืม อืม อืม
นะครับในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชีย
อืม
นะครับตอนเนี้ย เชื่อว่าแฟนบอลเกาหลีใต้แล้วก็สื่อมวลชนเกาหลีใต้ไม่ค่อย happy เท่าไหร่นักนะ
น่าจะเพราะคิน
กับคริสมันเนี่ย
คินซี่เหมือนตั้งแต่ช่วงแรกๆแล้วนะที่เขา
คือแล้วผลงานมันในเอเชียนคัพครั้งนี้แม้ว่าจะผ่านเข้ามาสู่รอบรองได้มันไม่ได้มาแบบราบรื่นเนี่ย ทุลักทุเลเลยนะคะ
อืมอืมอืม
อืม
เอาง่ายๆนะครับชนะภายใน
ก็
เก้าสิบ นาทีแค่แมตช์เดียว
อืม
ชชนะบาเรน สามต่อหนึ่ง ในเกมแรกหลังจากนั้นเนี่ยนะฮะก็
ใช่เสมอจอร์แดนเสมอมาเลเซียเอ่อก็มี
ใช่
แต่ในรอบแบ่งกลุ่มเรายังพอเข้าใจได้ว่าอาตั้งใจเสมอ
อ่าแล้วก็
เออตั้งเกมเสมอนะฮะแล้วก็เสมอซาอุดิอาระเบีย
อืม
แล้วก็
เสมอเสมอออสเตรเลียอืม
เสมอออสเตรเลียในเวลา เก้าสิบ นาทีนะครับเนี่ยก็เป็นผลงานที่ต้องบอกว่า
อืม
เริ่มจะถูกตั้งคำถามนะครับเพราะว่าตอนที่เขามาเข้ามารับงานแรกๆเนี่ยนะฮะ
ใช่
ก็ไม่ได้ใช้ชีวิตที่เกาหลีใต้เลย
อืมก็อยู่ที่สหรัฐไง
ใช่นะฮะ
ก็ นั่นก็โดนวิจารณ์ไปดอกหนึ่งแล้ว
อืม
<laughs> ก็โค้ชทีมชาติแต่ว่าไม่มาไม่มาอยู่
ไม่มาดูฟอร์มมาพูดง่ายๆ
เออก็ แหมก็จริงๆเอาเอาจริงๆมันก็น่าคิดถ้าเราเป็นแฟนบอลเนี่ยไม่ต้องอะไรมากอาจารย์อิชิอิสมมติอาจารย์อิชิอิทำงานจากทำงานจากญี่ปุ่นน่ะ
ครับ
ค่ะ
เรารับได้เหรอ
รับไม่ได้
<laughs> ก็เป็นโค้ชทีมชาติเราอ่ะ
แล้วตอนประกาศตัวนักเตะทีมชาติเกาหลีใต้ชุดที่จะลงเตะฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกเนี่ยนะฮะ
อืม
เขาใช้การประกาศแบบวิดีโอคอลด้วย
เออ
<laughs> ซึ่งมันมันผิดธรรมเนียมเขา
เขาเขาได้มาดูฟอร์มหรือเปล่านักเตะที่เล่นใน
เออ ก็เขาคง คงมีทีมงานเขาอาจจะแบบว่า
เคลีกอะไรเงี้ย
ดูดูเทปไงดูคลิปไง
ทีม อาจจะแบบทีมงานอาจจะวางวางทีมงานไว้
อืม
อืม
ในในในเจลีกหรือว่าในลีกต่างประเทศอะไรเงี้ยแล้วก็รับรายงานอาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้แต่ว่ามันก็แหมมันก็น่าตั้งคำถามอะนะใช่ไหมอืม
คือมันดูได้ไม่เต็มที่หรอกครับสำหรับการดู
อืม
ดูฟอร์มผู้เล่นเนี่ยนะฮะถ้าจะให้ดูจริงๆมันต้องมาดูที่สนาม
อืม
เพราะว่าถ้าดูผ่านการถ่ายทอดสดเนี่ยเขาก็จะจับเฉพาะคนที่มีบอล
อืม
กับคนที่อยู่ใกล้ๆแค่นั้นเอง
อืมอืม
นะครับแต่คุณจะไม่ได้เห็นผู้เล่น ทุกคนในสนามพูดง่ายๆ
ใช่ทั้งสนามใช่ใช่นะ
อืม
อืม
อ่ะก็โดนโดนตรงนั้นแล้วก็มาโดนทัวร์นาเมนต์นี้อีกคินซี่ก็จะน่าจะกดดันเยอะ
ค่ะ อืมอืม
เดี๋ยวมีนาคมเนี่ยเราต้องเพิ่มความกดดันให้คินคินส์มันแล้วล่ะ
ถูกต้อง
ใช่ไหม
เราต้องยัดเยียด
เออ
ความ เสมอก็ได้ปราชัยเลยก็ดี
พี่ว่าถ้าถ้าเสมอกับไทยสักนัดเนี่ยเขาอยู่ไม่ได้นะ
ใช่
คินซี่เนี่ยจริงๆนะ
ผมบอกกันเลยนะฮะว่ามีสิทธิ์ที่จะร่วงเลยถ้าหากว่าผลงานไม่ดีเนี่ย
อยู่ไม่ได้เหมือนกันนะ อ่ะ
อืม
อ่ะประมาณนี้
ถ้างั้นเราก็
รอลุ้นกันแล้วกันนะคะเพราะว่าจริงๆรอลุ้นเลือกตั้งนายกก่อน
เออ
เลือกตั้งนายกเสร็จแล้วค่อยต่อยอดสู่ฟุตบอลทีมชาติไทยเอ่อฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกมีนาคมสองเกม
อืม ครับ
พร้อมเสิร์ฟถึงหน้าจอทุกวันกับรายการสยามกีฬา Daily พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบสองนาฬิกาเป็นต้นไป ติดตามได้ทาง YouTube Facebook Siamsport และ YouTube สยามกีฬา